กลับมาแล้วสำหรับ Free Fire นะคะผมนะ ซึ่งตอนนี้เราแอบไปฟาร์ม rank มากลายเป็น rank บอลนะครับ แอบไปฟาร์ม rank มา อย่างตึงครับผม
ก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปตอนเริ่มเกมเลย
ในฝันที่
มา
หาย ใช่ค่ะ
ตอนนี้เลย
หายค่ะ
โอเคครับผม
ไม่หายค่ะ เพราะอะไรคะเพราะพี่ก็ได้แต่หวังนะคะว่า สักวันจะต้องหายเพราะอาจารย์บอกว่าถ้าตอบว่าไม่หายหนูไม่หายค่ะพี่ก็ต้องบอกว่าหาย แล้วอาจารย์ก็อยู่บ้านพี่ตั้งแต่วันนั้น จน
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
เดือนพออาจารย์
เข้าสู่ โหมดจัดอันดับ
คะมาอยู่ที่นี่นะคะมาอยู่บ้านพี่พี่ไม่เคยเชิญนะอาจารย์รู้ดีนะคะอาจารย์ดูอยู่อาจารย์รู้ดีคนในกลุ่มอาจารย์รู้ดีนะคะพี่ไม่เคยเชิญพี่เบนรู้ดี แล้ว
ไม่เคยเชิญมาที่บ้าน
ไม่เชิญมาที่บ้านไม่เคยชวนให้อยู่บ้าน
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะก็วันนั้นที่มารักษาพี่เนี่ยบอกว่าหายเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อ
ตรงนี้ครับผม
อยู่บ้านพี่เหรอ อยู่บ้านพี่อะนะ
เมื่อกี้เห็นมีคนอยู่แถวๆนี้2คน
บอก อาจารย์นะคะอาจารย์ไม่เคยโกหกอาจารย์ฟังอยู่นะคะ
ประมาณ 2-3 คนนี่แหละ
อาจารย์ไม่เคยบอกว่าให้พี่ไปส่งที่ไหน
อยู่แถวนี้
เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนพี่เพิ่งไปบอกคุยกับเขาคุยกับผมก่อน
ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าตกลงที่ซาร่าเองเนี่ยนะ พอเขามารักษาที่เขาที่บอกหายเขาอยู่กับพี่ที่บ้านเหรอ
เขาก็อยู่ไปเรื่อย
เขาอยู่ยังไงอยู่ในบ้านเราเลยเหรอ
โอเค
ๆที่มีบ้านหลายหลังนะคะตรงนั้น
แล้วยังไง
เขาก็อยู่บ้านพี่
พี่ชวนพี่บอกน้องหญิงอย่างนั้นหนูอยู่รักษาพี่ก่อนไม่ต้องไปหรอก
ไม่ค่ะไม่เคยพูด
แล้วคนเราจะอยู่ได้ยังไง
โอเคครับผม
อยู่
เดี๋ยวเราหารถก่อนนะ
แล้วจนวันหนึ่งพี่บอกอาจารย์คะเพราะมันหลายวันแล้วอาจารย์คะอาจารย์ถ้าอาจารย์จะอยู่กี่วันก็อาจารย์สบายนะคะ
อะไร
ใช่ค่ะแต่หมายถึงว่าอยู่มาเป็นครึ่งเดือนแล้วอะ
บอกแล้วอย่าห้าว
พี่ก็ต้องพูดสิคะพี่ต้องพูดกับอาจารย์คะอาจารย์จะอยู่กี่วันก็ได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่า ไม่ไปแล้วอะ
พี่ไม่เอ๊ะเหรออยู่ดี
ปืนยังเลเวล1อยู่
กระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้า
ไม่มีกระเป๋าเสื้อผ้า
ของ อ้าวตายแล้วก็อยู่ยังไงไม่มีกระเป๋าเสื้อผ้า
มีกระเป๋า backpack มาคนละกระเป๋าค่ะ
แล้วอยู่บ้านพี่เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ใช่ค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราขับไป
คนละกระเป๋าก็มีเสื้อผ้าอาจจะคนละชุดแต่พี่ก็ต้องซื้อไงคะพี่ก็ต้องซื้อ
มีเสื้อผ้าให้เขาอีก
ก็ใช่ค่ะ พี่ก็ต้องซื้อเสื้อผ้าหาสรรหาให้ทุกอย่างนะคะ คือเขาไม่มีอะไรมา
หมายถึงว่าตอนแรกที่มาเนี่ยก็คือไม่ได้บอกอะไรว่าให้มาอยู่
ไม่ พี่จะเดี๋ยวนะคะมีเหรอคะคนไม่เคยรู้จักกันแล้วอยู่ๆเชิญมาอยู่ที่บ้านพี่เป็นคนชอบอยู่บ้านคนเดียวชอบนอนคนเดียวนะคะพี่ไม่ได้ชอบใครมาอยู่บ้าน
อยู่คนเดียวพี่ดูข่าวใช่ไหม
ไม่ดู
พี่ดู Netflix อย่างเดียว
ไปเลย
แล้วเห็นไหมล่ะพี่ดูในคลิปอย่างเดียวไม่ได้พี่ต้องดูข่าว
ไม่ พี่ไม่เคยดูเล่นหนังของอาหลองช่อง7
ใครเล่นหนังอาหลอง
พี่อะ พี่ไม่เคยดู
อาหลองอะไรนะ
วันนั้นก็ไป
วัน
ผมได้ยินเสียงกระสุน
ไม่เคยดู หมายถึงน้องนั่นน่ะไม่เคยดู
อ๋อไม่เคยดูข่าว
เฮ้ยผมเห็นละ
ไม่หมายถึงพี่ยังไม่เคยไหนดูหนังเขา
ก็คือ
อู้ไม่โดน
ไม่เคยดูหนังอาหลอง
หมายถึงว่าพี่ไม่เคยดูข่าวรู้
พี่ไม่รู้อ๋อไม่เคยดูข่าวไทยเป็นคลิป
เลยไม่รู้เลย พี่ไม่เคยดู
เขาอยู่บ้านเขาให้เหตุผลพี่ไหมว่าทำไมเขาต้องอยู่
อยู่ไหนวะ
ไม่พูดอะไรอะค่ะก็อยู่ไปเรื่อยๆค่ะ
อุ้ย
พี่ไม่คือเคย
คือ
บอกบ้าน
เขาไม่เคยพี่ไม่เคยเอ่ยปาก
เราเคยเปิด
เสียงปืนอยู่แถวนู้น
พี่ไม่เคยเอ่ยปากว่าอาจารย์คะจะไปวันไหนจะอะไรเมื่อไหร่ไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้าเพราะอะไร
เพราะอาจารย์บอกอาจารย์ เวลาออกไม่
ฮัลโหลฮัลโหล
อาจารย์คือพญาธรรมิกราชอาจารย์จะเคยพบชาติต่อไปอาจารย์จะเป็นพระศรีอริยะเมตไตร
อาจารย์
อาจารย์ก็สอนค่ะสอนบ้านจุดเดียวกัน
บ้านจุดเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเวลาเขาอาบน้ำเขาอาบด้วยกันไหม
อาบด้วยกัน
โอ้ย
กระเป๋าพยาบาลก่อน
อาบน้ำด้วยกัน เคยถามเขาแล้ว เคยถามพี่
ชี้เป่ง
อาบน้ำด้วยกันบอกอาบด้วยกัน
วงจะบีบละ
แล้วถูสบู่ให้ไหมไม่คนนึงบอกไม่คนนึงบอกถู
ลดตัว
เขาเข้าน้ำอาบน้ำด้วยกันนะ
ใช่ค่ะแต่พี่ไม่ได้ตามเข้าไปห้องน้ำนะคะพี่ไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่
เอาแล้วไงต่อแล้วเขาพี่อนุญาตให้เขาอยู่ในบ้านแบบเรื่อย
วงจะบีบแล้ววะ
ใช่บ้านพี่ก็คือบ้านพี่แต่เป็นบ้านอีกหลังนะคะ บ้านคือบ้านพี่พี่เป็น6 ไร่
ๆบอกว่า
บ้าน
คนจีนสีเทา
ไม่ค่ะ
ไปครับผม
6 ไร่อ่ะ
ไม่รู้
เห
ไม่ไปทางนี้สิ
6 ไร่ก็มีบ้านอยู่นะแล้วคุณก็อยู่หลังเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าแล้วอาหารการกิน
อาหารการกินก็สั่งมาร้านอาหาร
ลัดเขาไป
ใช่ค่ะก็ดูแลทุกอย่างนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะวิ่งกี่อันกี่อัน
ทำไมเนี่ย รถก็ไอ้เก้าอี้ก็มีทำไมต้องทำทีม
ตอนที่ทำธุรกิจอยู่สิงคโปร์
ขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่เขารักษาซีดๆเนี่ยเขาใช้เวลานานไหม
แม่
ที่ ไม่นานค่ะ
แค่ครั้งเดียวเลยแล้วก็ไม่ต้องมีการ
จะหนีเหรอ
โอ้โหค่ะโอ้โหพี่ต้องลง นะอาจารย์ไม่ถูกอยู่นี่พี่ก็ลงมาเถอะค่ะ
แล้วก็มีคนไปรักษาอยู่เยอะ
เฮ้ย
เยอะค่ะ
บอกได้เลยว่าถ้าหลังจากนั้นน่ะ ตอนที่มาออกรายการนะคุณนักกิจมาออกแล้วคุณนักกิจบอกเลยบอกว่าถ้าคุณยังรักษาอยู่นะ
ตรงนู้นคืออะไร
คุณเจอ
แต่เขาบอกให้พูดคำว่าเยียวยา
ใครยิงอีกอะ
หนูจะคำว่ารักษามันก็หมายถึงของ บินสมุนอะไรต่ออะไร
ก็คือพอยสุดท้ายของอาจารย์ก็คือต้องการที่ว่าใครที่
หนีก่อน โค
เนี่ยสุดท้ายเขาต้องบอกว่าหายหรือไม่หายจากโรคที่เป็นถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เสียสละออกวงไปเอารถ
ให้ตอบสองอย่างหายหรือไม่หาย
แค่3 วินาที
3 วินาทีต้องตัดสินค่ะว่าหายหรือไม่หายไม่มีใครตอบว่าไม่หายนะคะ
เพราะว่าตัวมันจะเป็นเยียวยา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมถามตอนที่อยู่ที่บ้านเราเคยเห็นไหมว่าคลิป TikTok
เอ้าเฮ้ยทำไมมันกดอันนี้ให้เองอะ
ที่อาจารย์ออกมาเนี่ยเคยเห็นคลิป
ก็เห็นอยู่ตลอดค่ะอยู่ ของหน้าพี่นะคะ
แล้วเพราะที่เรา
หาให้แต่งตัวอะไรเฉยๆก็มาหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างให้ดูแล
ทุกอย่างค่ะ เพราะอาจารย์บอกนะคะว่าพี่อะ ตั้งสัจจะลงมาเพื่อดูแลพระศรีอริยเมตไตรดูแลบริวารแล้วเดี๋ยวขอแก้อย่างหนึ่งนะคะที่คุณหนุ่มบอกว่าคุณโดมอะเคยพาญาติมาอยู่ไม่ใช่ค่ะอาจารย์เองสองอาจารย์สอง
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์สองท่านคือน้องหญิง
กับอาจารย์ที่
กับอาจารย์ที่ตากับหลวงพี่
ค่ะ
ไม่ใช่พี่
ใช่เรียกอาจารย์
ขอเล่านะคะที่เรียกอาจารย์น้องหญิงขอเล่านะคะคุณโดมไม่เกี่ยวข้องคือที่วันนั้นเพราะอาจารย์บอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรพี่จะต้องถามอาจารย์ทุกอย่างพี่ก็ถามว่าอาจารย์คะพอดีลูกน้องเก่าจะกลับมาอยู่ได้ไหมคะอาจารย์ก็ตืดตืดตืดนับเลยอุ้ยไม่ได้พี่ดา
ใครยิงวะ
ไม่ได้เลยเพราะว่าสาปเขาลงมาหลายภพหลายชาติ
เอาลูกน้องออกมา
ถ้าเขากลับมาเดี๋ยวอาจารย์จะจัดการให้เองอาจารย์ก็ไปเอาคนมาจากแดนธรรมมาอยู่สองคนแล้ว
เอาคนจากแดนธรรมมาเป็นใคร
มาอยู่ มีแดงกับกิตติเดชแล้วก็
แดงกับกิติเดชอะ
ค่ะแล้วก็มีนะคะมีที่จะให้สึกมาจากพระแต่เขาไม่สึกมาทั้งที่ต้องดูแลคน7-8 คนนะคะ
แล้วไอ้ที่มันเป็นญาติเขาเหรอหรือเป็นใคร
ไม่ได้พี่ก็ไม่รู้นะคะ
แต่ไปเอาคนจากแดนธรรมเอามาอยู่ด้วย
เกือบ
มาอยู่ด้วย
เพื่ออะไรมาอยู่เพื่ออะไรอ่ะ
อยู่เพื่อเป็นบริวารนะคะอาจารย์จะโดดโดดอยู่สองท่านแล้วใครเชื่อถือล่ะคะมีเลขาแล้วต้องมีบริวารนะคะ
มีเลขาแล้วต้องมีบริวาร
ใช่ค่ะต้องมีค่ะแล้ว
คนเหล่านั้นเนี่ยเขามาเนี่ยเขาจะช่วยอะไรเราไหม
ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเพราะเขาจะต้องมานั่งอยู่ในกลุ่มรออะไรรู้ไหมคะรอข้อความจากสวรรค์ที่อาจารย์จะบอกให้ทำอะไร
มีคนชุบกันเอ้ยไม่ใช่ดิ airdrop ดีกว่า
เขาต้องเขียนด้วยต้องจดว่าทำอะไรสอนให้ทำอะไร
คนต้องทำคือคุณโดมคนที่
เป็นคนจดเขียน
คนจดค่ะแต่คนเหล่านี้
สวรรค์ส่งมาพี่
สวรรค์จะส่งมา
คืออย่างนี้ วิธีการของเขาเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะวิธีการของเขาเป็นแบบนี้ก็คือเวลาท่านพี่กับน้องหญิงเนี่ยเขาจะรักษาใครอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเขาเงี้ยตรงนี้ก่อน
ส่งข้อความ
มีพลัง เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการสวดเขาจะสวดเลยเนี่ยด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้าไม่อยากมีชาติตายเกิดขอให้ท่านเลิกคนลงขอให้ท่านออกมา
โอ้ใช้ยาก
เขียนเขาจะแล้วก็สวด
สวดมนต์
สวดแบบนี้สวดเสร็จปุ๊บใช่ไหม
ใช่ครับ
พอสวดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพี่โดมลองดูซิเขาก็จะคำนวณเลย
บอทหรือคน
กราบสามที
เอ้า เขาโดนใครยิงอ่ะ
แล้วก็ขึ้นไปใหม่ มีคนติดตามเป็นผู้หญิง มีคนติดตามเป็นผู้หญิงนะอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบนี้ เข้าใจป่ะ
เข้าไอแป๊บ
อารมณ์ถูกไหมผมเล่าถูกไหม
ตอนนี้ไม่ใช่ด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ
ฮัลโหล
ด้วยอำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองเพราะว่าตอนนี้นะคะไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าอาจารย์ทั้งสองทั้งโลกนะคะไม่ได้เน้นแค่ประเทศไทยทั้งโลกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้านี่คืออาจารย์ทั้งสองที่เคยใส่หลวงปู่ทวด
ไม่มีพระพุทธ
ครับ
หลวงปู่ทวดค่ะ ตรงนี้เลยค่ะขอโชว์นะคะเพราะพี่นับถือท่าน
อุ้ยโชว์ละโชว์อีกแล้ว
หลวงปู่ทวดนะคะ
ครับ
มันมีองค์หลวงปู่ทวดนานมากเลยค่ะ
นี่จริงอ่ะ
นานมากอะค่ะพี่ก็เลยเห็น
เฮ้ยไอวอคนจริงคนจริง
รองเท้าหลวงปู่ทวดที่ใส่มาเนี่ย
อืม
พี่ซาร่าไม่จำเป็นต้องใส่หลวงปู่ทวดแล้วพี่มีหลวงปู่ทวดนั่งอยู่ต่อหน้าสองท่านนี้สองร่างนี่คือหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดที่อาจารย์ทั้งสองนี่คือหลวงปู่ทวด
โอ้ ครับ
ตัวเขาค่ะ คือหลวงปู่ทวดพี่ซาร่าไม่จำเป็นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ซาร่าจะต้องทำกับสองร่างนี้เพราะสองร่างนี้คือผู้รับบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์เพราะว่าพี่ก็ทำไม่ได้มาเข้าป่าไหว้พระอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะพี่ก็ ยกเลิก
เฮ้ย
ของพี่ไม่ใช่ทางของเรา
โค
พระยกเลิกหมดทุกอย่างนะคะ
โอ้
อะไรวะ
คุณต้องเคลียร์นะ เขาที่ไหนคุณตามจับต้องที่นะ
งานผมเลย
คุณต้องตามจับแก๊งรู้ถึงแก๊งอะไร
เฮ้ย
ผมฟังผมตื่นเต้นตลอดเวลาเลยเขาเสกของขลัง
ออกดีกว่าวะ
คือผมกำลังสู้สิ่งนี้สู้กับ
แบบนี้ไม่ไหว
เขาโกคุณนะเขาเสก
เยอะเล่น Free Fire
ว้าวเรา rank บอล 3แล้วครับผม จาก rank บอล 2
แต่อันนี้สกปรกแล้วค่ะ ป้าไม่เกลียดขี้ดินแล้วค่ะ
อะไรนะโย เล่นฟรีเหรอ
ให้เป็นอาวุธอะไรก็ได้นะคะ
แล้วจะมีกระดูกนะกระดูกอะไร
แต่ว่าโย ไม่เป็นทีมกับโมนะ
ฮะ
โยไม่เป็นทีมกับโมนะโยจะเป็น โยจะเป็น
กระดูกพี่เองไปดูเผา
อะไรนะ
จะไปเล่นโหมด
เออ
เอ้ยไม่ไปเล่นโหมดใจนะ
หมดจานอ่ะพี่เข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ออกมานะ ฮะ ไม่เดี๋ยวพี่
เข้ามาเลย ไม่ออกเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ออกไป เฮ้ย โอเค
โมแม่มี short เป็นของตัวเองแล้วเนี่ยแม่ลง short เนี่ย กดไลค์ด้วยนะ
แป๊บนึง
นี่ใครมาลงช่องแม่เนี่ย ใครมันเอาอันนี้มาลงช่องแม่ลงผิดช่องเหรอ
ใช่ มันไปกด
ครั้งแล้วนะ
มันกดไปโดน
แม่ลง short นะ
ติดลิขสิทธิ์แม่
เหรอ
ย่อ
แต่ต้องถ้าคนดูน้อยอ่ะ
นี่ไงมีคนดู4-5 ครั้ง
ไป
ให้ไฟแนนเพิ่นจงเอา
ของหนูลงคลิปเกมคนดู50
แล้วเป็นกระดูกไดโนเสาร์
ฮัลโหล
อย่านะ โบ
เออโอเค โหมดจัดอันดับยิ่งมันโหมดที่แบบเอา rank ง่ายไง แรกๆมันจะง่ายครับผมหลังจะยากนะ
กูจะต่อยหัวมัน110
ก็สวน
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ หนูก็พูดนะว่าหนูเป็นบ้าหนู
โยเป็นคนบังคับปะ
ฮะ
แล้วโบอยู่ในโบเห็นมันหันไปแล้ว
เออ
เห็นเหรอ
เออ
โบเป็นคนบังคับเหรอ
โอ้พี่ ลงจุดคนเยอะอะ พี่แย่มาก
อาจารย์จะเล็งดูนะคะใครมีเงินก็จะได้ พี่ตอนนั้นพี่ก็คิดว่า
โยกินสปาเกตตี้ได้ไหม
ตอนนั้น
แม่สั่งมาเลย
โอเคครับผม
เขาจะได้ค่ะถึงเวลาแล้วค่ะพี่ซาร่าได้อาวุธพี่ตาได้อาวุธค่ะ
มันมีกระทะตีหัวตาย
มีคน
รู้สึกว่ามันไม่โอเค ว่าอะไรผีปีศาจจะมาหรือเปล่าพี่คิดว่าเป็นดาบเพราะพี่
เหมือนแม่มด
เป็นดาบแล้วก็ฟันเลยนะคะคิดว่าเป็น
ฆ่าคน
มีรถไหมเฮ้ยฮัลโหล
แทงอะไรรู้ไหมคะแจ็คคูล่า
ฮัลโหลครับไม่มีรถครับทุกคน
เฮ้ยเจอคนอยู่บนหลังคาแล้วมันก็
หรือว่าตูมองไม่ดีเองเนี่ยแหละ
พี่ต้องทำฟันคอ
ต้องเดินไปเอาละ
ใช้มีดฟันคอ
เสียงผมได้ยินเสียง
เขาบอกว่า ขออนุญาตนะคะพี่ไม่ได้เรียกคุณหนุ่มว่า
เสียงอะไรก็ช่างแต่ผมโหนสลิงไปก่อน
เรียกว่าไอ้กันชัย ไอ้กันชัยมันเป็นงานใหญ่ไอ้ป๋องค่ะ
ไอ้ป๋องนี่นะ
ตีหัว
เพราะอะไรนะไอ้ป๋องถือ
ไปฝั่งนู้นแล้วมันไปฝั่งนู้นแล้ว
ใช่ครับ
เสียงปืนเพื่อนเหรอ
เสียงปืน โคย พี่จะตาย
รอยกหัวว่ะผมไม่หา
ทำบุญร้านค่ะ
ไหน
เขาก็บอกว่านี่คือการ
กระสุน
หมายเลข 3
เพราะจิตใจที่แท้จริง
พี่พี่หมายเลข4
ไกลเกินไป โอ้ หมายเลข 4 ตรงนู้นเลยเหรอ
ค่ะเป็นสิ่งที่พี่คิดนะคะเพราะว่าพี่คิดว่า
ไกลอ่ะ
คือจะไปเป็นพระศรีอานทำไมไม่
กูไม่ไปอ่ะเพื่อน
ปล่อยไม่ทำไม
ปล่อยวาง
ค่ะเป็นพระศรีอานและทำไมไม่โมทนาบุญกับคนที่เขาทำความดี
เจอรถว่ะ เฮ้ยใครวะใครวะขอเพื่อน ไปเจอรถแต่เดี๋ยวขับไปหา
เดี๋ยวให้ดูภาพตรงป้าป๋อง
อุ้ยโคตรกระตุกเลย
เดี๋ยวใจก่อน
เฮ้ย เกมพี่บักจะตายจะตาย ถ้าบักแบบนี้ตาย
เดี๋ยวขับรถไปหาอยู่
ไม่เดี๋ยวพี่รอผมเสียงดังแล้วมันจะเข้ากับคุณดูได้ไง
มีคนยิงรถโย
ไม่เข้าใจน้องหญิงจะทำแบบนี้ไม่เข้าใจคุณจะ60แล้ว
อย่ายิงเพื่อน
คุณขึ้นแล้วเนี่ย คุณจะอธิบาย
เฮ้ย
อธิบายแล้ว ไม่ใจเย็นเลยหนุ่ม
เอ
เข้าใจ
อโอ้รถติดบั๊ก
ไม่มีก็ไม่มีกูจะรู้ได้ไงว่าพิธีกรรมมันอยู่ตรงไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหม
จำไว้
เนี่ยคือป้าป๋องไม่รู้เลย
ค่ะ
อันนี้อันเดิมนี่หว่า
ใช้คนที่
รถระเบิดแล้วโบมันพังมันติดบั๊กติดบั๊กจนพัง
จำไว้ฆ่าไป6 คิวแล้ว
ใช่ค่ะ
โคตรแย่
ก็อย่าง
ก็เอาไอ้นั่นก่อนสปาเกตตี้โอ้ข้าวไก่เกาหลีหรือว่าเอาไก่บาร์บีคิว
เงี้ยค่ะ นึกถึงกันชัยนึกถึงป๋อง
บาร์บีคิวไออันนั้นเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไก่บาร์บีคิวที่เป็น
อาจารย์
ชิ้นๆน่ะ
อาจารย์ก็แบบ
อ๋อบาร์บีคิว
อือ
พ่อเอาไก่บาร์บีคิวที่เป็นชิ้นๆนะของโม
ใช่ค่ะ
ข้าวมันมีอยู่ในหม้อข้าวเอาสปาเกตตี้
ก็ใช่ค่ะ
รถอย่างแรงครับผม
ไม่ได้หมด
ไก่บาร์บีคิว
แล้วมีชื่ออะไรอะที่
มันจะเป็นน่องไก่เป็นบาร์บีคิวอ่ะ
แบบ แล้ว อะไรนะคะใช่ค่ะแล้วก็อะไรนะแพรอะไร
แพรรี่
แพรรี่ คือเขาเห็นสองคนนี้เขาบอกพี่ซาร่าจับมัดด้วยกันแก้ปวดเรื่องอื้อฉาวทำแบบไหนได้ที่ จะมัด
แคลรี่
เดี๋ยว
หมาย
ไม่ใช่
คิด
เสื้อแม่ไปไหนวะโมเสื้อกันหนาวโม
หาว่า เราต้องมัดสองคนนี้แก้ปวดเรื่องอื้อฉาว
ใครกินนมมาไว้แบบนี้เนี่ยลูก
ไม่ได้กิน
มัดอย่างนี้นะ
มัดด้วยกัน
เสื้อแขนยาวแม่ไปใส่วะ
เนี่ยเขาทำอะไรแปลกๆพี่ก็มันมีในหัวพี่มันมีช้างสองอย่างนะคะใช่ไม่ใช่
โยค่าใครไปอ่ะ
ใช่ไม่ใช่หรือฟ้าผ่า
แต่พี่ไปเชื่อเขา
ต้องไปพ่อต้องไป
มัน ท
ว่าลุงปั่น
พี่ไปเชื่อเขาได้ยังไงอ่ะ
ำ ไม่รู้ค่ะก็มีลูกค้าพี่เยอะมากตอนที่เปิดร้านนะคะ
แต่เบอร์หนึ่งไม่มีไก่ซอสเหรอ ที่เปิดร้านกาแฟเหรอ
ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนจนเหลือแบบ
ไปซื้อเอาตรงไหน
อุ้ย
ไม่เลย
ไม่มาเลย
ไม่มาเลย
ไม่มาร้านกาแฟเลย
ไม่มาเลยแล้วเขา
ทำไมอ่ะ
ข่าวว่าพี่มันบ้า
เราไปหาโยไม่ได้แล้ว
บ้า
ตอนนี้เราอยู่ไกลสุดเลยจากคน
ลูกค้าบอกว่าพี่บ้าไปแล้วใช่
บ้าไปแล้วเขาบอกพี่อาจารย์น้องหญิงพี่ซาร่านี่แหละ
จากผู้เพื่อนเพื่อนทีมโยเนี่ย
บ้าไปแล้ว
เนี่ยก็คือพูดง่ายๆแกเปิดร้านกาแฟ
พ่อยังไม่เสร็จ
แรกๆมีคนมากินเยอะแยะมากมายหลังๆเนี่ยพอเขา
อ๋อ ยึด airdrop
มาอยู่ด้วยใช่ไหมตาอะไรนะแอนที่มาหญิงที่โดมเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปฉีดยาแล้วก็พาไปสัมภาษณ์
แล้วก็ไอ้น้องหญิงที่โดมเนี่ยก็จะนี่ร้านสีขาวร้านเขาสวย
โอ้ ตัดหน้าลูกอยู่บ้าน
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งพี่กับน้องหญิงไปเอาไอ้ของ
เขาอยู่บ้านเขาจะรวยแล้ว
เออขอบคุณเพื่อน
แดงทำมาไอ้แดงกับกิติเพชรอะไรนะ
ใครวะ เพื่อนบอกวะ
มันจะมาขายไหมเนี่ยไอ้สเต็กเนี่ยวันเนี้ย
กิติเดชเอามาอยู่ด้วย แล้วก็ไปเอาคนนู้นคนนี้มา
พี่กำลังยึด airdrop อยู่
หลังๆเนี่ย
ก็สั่ง
ไม่ได้
สเต็กขายซื้อด้วย
นะ เดินอยู่ในร้าน
กูขอกินสเต็ก
ปรากฏว่าแขกที่เคยไป
เอ้า
ถ้ามันไม่มาล่ะ
คือ
อยู่นั่งในรถไปด้วยป่ะ
คืออย่างนี้อะค่ะอาจารย์ให้เอานี้ออกด้วย
นั่งในรถไปด้วยไหม
คาราโอเกะที่ร้องเพลงเวทีร้องเพลงอาจารย์ให้เอาออกเพราะอาจารย์บอกว่า คนที่ชอบร้องเพลงคือ
กำลังยึดคลังแสงครับผม
ปีศาจมาเข้าสิง
ไหนคลังแสง
ไม่ให้ร้องเพลงที่เป็นคนชอบร้องเพลง
ไม่ใช่ยึดคลังแสงยึด airdrop
ไม่ได้ร้องเลยอาจารย์
ดูทรงผมเขา
แล้วพี่จะปิดตรงนั้นแล้วเวทีก็เป็นเอา
ไอ้คนนั้นมันคือใคร
เขาไปศิลปิน
โซฟาเข้าไปวางให้อาจารย์
ไอ้คนนั้นมันคือ
นั่งแล้วมานอนบนนั้น
ไม่รู้
คนที่เข้ามาร้านกาแฟเขาก็ถอยไปถอยไปค่ะ
กลัวเพื่อน
เพราะว่าเห็น
ค่ะ
คนเจอคลังแสง
ใช่ใช่ค่ะเขาก็ถอยไปถอยไปแล้วพี่นะคะพี่หมดอายุไขแล้วนะคะ
เพื่อนเขาดีเหรอ เพื่อนเขาวิ่งไป
ผู้ตายแล้วนี่อะไรนี่คุณไปทำ
ดูรอนะ
พี่พูดให้ฟังว่าคือตั้งแต่วันที่พี่เจออาจารย์วันแรกอาจารย์บอกว่าพี่ซาร่าหมดอายุขัยก่อนที่จะรักษาพี่นะคะ
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนอ่ะพี่หมดอายุขัยแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต่ออายุให้สิ่งหนึ่งเหมือนกันนะที่พี่คิดว่าถ้าอาจารย์ไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้โย
อาจารย์ไม่เป็นไรอยู่ไปก็ไม่เป็นไร
อืม
โยยังมีเงินไม่ถึง 800เลย
ก็ไม่ถึงทำอะไร เพราะว่ามีใครจะมา
เอา
พี่ คือเขากลัวตาย
โยมีเงินเท่าไหร่
800
ใช่
ฮะ
800
หมดเอาเงินไปซื้อ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ไม่แต่ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเข้า airdrop แล้ว
ไหนอ่ะ
ชอบแยกค่า
เอ้ยไม่ใช่ airdrop ชอบเรียกผิดตลอดเลยคลังแสง
เปล่า เนื้อร้าน
มีบ้านหลายหลังอยู่ในที่ดินหนึ่งไร่
ของคน เนี่ยมีสิง
ตามใน
เขาหยิบขึ้นมาแล้ว
ด้วย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องร้อง
อะไรวะ
ถึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องตลกวันหนึ่งนะคะ
นี่ยังไม่ตลกอีกเหรอเนี่ย
ใช่
นี่ที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กเด็กเขายังไม่ตลกอีกเหรอ อ้าวฟังเรื่องตลกเอามา
อาจารย์ออกไปนะคะอาจารย์ออกไปอยู่ที่รีสอร์ทร้านนี้แล้วพี่ก็ยังตรงไปแล้วก็เอาเงินไป
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เฮ้ยอะไรนะ
ให้ 5,000วันนั้นนะคะว่า5,000แรกแล้วให้อาทิตย์ละ5,000พี่นั่งปุ๊บ พี่ซาร่า
เอาใส่กัน
พี่เปิดให้ร้องเพลงนะผีปีศาจนั่งอยู่ข้างพี่เนี่ยอาจารย์น้องหญิงบอกเนี่ยได้ยินเสียงแว่ว
เด็ก
โอ้เหือ
พี่ก็เอ๊ะเสียงเพลงจากร้านคาราโอเกะข้างล่างพี่ได้ยินเหมือนกันว่าอาจารย์คะ
ของอยู่นี่
มันเสียงเพลงจากร้านคาราโอเกะข้างล่างอาจารย์น้องหญิง หุบปากสนิทแล้วไม่พูดต่อเลยนะคะว่าผีมันนั่งอยู่แล้ว
ที่เราวนกลับมาที่เดิมที่เราลงนั้นอะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะแล้วพี่ด้วยนะคะ
คาราโอเกะเขาร้องเพลง
ค่ะ ค่ะแล้วมีเรื่องหลังเนี่ยที่มันตลกน้องกิตติเดชนะคะอาจารย์บอกว่ากิตติเดชอ่ะ เป็นพระราหุลโอเคพระราหุลแต่เรื่องที่กิตติเดชเป็นสุดสาคร เป็นสุดสาครในเรื่องพระอภัยมณีกิตติเดชค่ะและหลังจากนั้นนะคะฟังเรื่องตลกนะคะน้องจอยค่ะอยู่ศรีราชาเป็นผู้หญิงไปกำลังไปหา
ใครอะไร
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
อาจารย์ไปแบบว่าไปดูว่ายังไงอ่ะน้องจอยก็ นับถือหลวงปู่ดูแต่ว่า
โคตรเยอะ
พอไปหาอาจารย์แล้วอาจารย์นี่เหมือนกับว่าพี่เกิด
โอ้ย แตกกันเลยเหรอ
พี่ปา
โยแตกกันแล้วเหรอ
โยยังไม่แตกโยยังไม่แตก
พอน้องจอยเข้ามาอาจารย์บอกนี่สุดสาครจากหน้าเลยกิติเดชนั่งอยู่ข้างพี่ปาพี่ปาพี่ปา
โยตื้อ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 
ร้อย
ตื้อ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 
แตกเลย
ตื้อยัง ตื้อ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 
โอ้โหข้างหน้าเต็มเลย
พี่เป็นผีเสื้อสมุทรในเรื่องนั้นอาจารย์น้องหญิงเป็นนางเงือกที่ต้องขอขมา
Free Fire Free Fire Free Fire มีแต่ป้าย Free Fire ทุกคน
อาจารย์บอกพี่
แตกหัว
แล้วพี่เป็นเรื่องอะไรอะพี่ตั้งนาง12อาจารย์เป็นนาง12นางทองเลยที่พี่ทักมา
อ่า
พี่ต้องขอขมากรรมพี่ต้องกราบแล้วขอขมากรรมขอหยุดผม
คือพี่กราบนะ คือในทางที่ไหลออกมาเนี่ยพี่จะเป็นตัวร้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาจะต้องเป็นนางเอก
เหลือ10คนว่ะ
พี่ต้องกราบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่
ค่ะ
นางสาวนั่นเองนะ
นั่งดีๆที่หนึ่ง
นี่คือตกลงเนี่ยคือสรุปคือพี่เป็นผีเสื้อสมุทร
ค่ะ
ทางฝั่งน้องหญิงเป็นนางเงือก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งกิติเดชเป็นสุสาครซึ่งเป็นลูกนาง
ไอ้ทางนี้เราเคยมาแล้ว
เนี่ยกิติเดช
ใช่ค่ะ
ไม่แล้ว
อาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยนางเงือก
จะกดลงรถทำไม
ต้องคุยกันไม่ใช่กัน พี่ต้องกราบเท้าเขา
ใช่ค่ะ
แล้วพี่มาทำไมต้องกราบ
อาจารย์คะซาร่ากราบขอขมากรรมอาจารย์ในทุกภพทุกชาตินะเจ้า
โอ้ยเฮ้ย
พี่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
บีบตาย
ที่พี่ตาเคมี มันเป็น ยานแต่งขึ้นมา
อาจารย์บอกว่า
โยมี
เรื่องมันเป็นเรื่องจริงเพราะคนที่แต่งคือเขามียานเขาแต่ง
ใครเห็นที่ซื้ออันนั้นบ้างที่ซื้ออะ
ซื้ออะไร
จากเรื่องจริงค่ะ
ซื้อหรือว่าที่ซื้อไอ้ประตูคลังแสงนั่นอะ
เชื่อค่ะ
ทำไม
เปิดคลังแสง แต่มันไม่ทันแล้วอะ วงมันบีบ เจอรถ
ก็ราพันเซลก็เกิดเป็น
มันยิงใครกันวะน่ะ
ราพันเซลพี่ เดี๋ยว ของไทยที่เป็นราพันเซล
ค่ะ
อยากรู้อาราพันเซลคือ
ราพันเซลคือเจ้าหญิงผมยาวอาจารย์บอกว่าพี่ซาร่า
เอา
ผมยาวจริงๆเอาวิกอะพี่เอามาจากสิงคโปร์เยอะตอนนั้นพี่ไปอยู่สิงคโปร์พี่ทำธุรกิจอยู่สิงคโปร์แล้วพี่ก็
อะไรโยเอง
พี่ผมพี่ตรงพี่ไม่ชอบผมแบบนี้อ่ะ
อ๋อ ไปด้วยดิ ไปด้วย ไปด้วย
ผมแบบตรงๆ
นะไปด้วยเหรอ
เออรอพี่ก่อน
ผมอะไร มันเยอะแต่มาถึงบ้านพี่ก็ไม่ได้ใช้พี่ก็
ขับไปเลย
ทำไมอ่ะ
เอาให้อาจารย์ไปแล้วเยอะนะคะ
ให้ขับเลย
อ๋อ
แล้วทีนี้อาจารย์ก็ถามหาผมสีทอง
อุ้ย
โอ้ยยกล้อ
ไอ้ผมยาวอาจารย์บอกอาจารย์เคยเกิดเป็นราพันเซล
เออ
แล้วแป๊บนึงเจอมอไซค์
แล้วอาจารย์
เดี๋ยวครบ 1,000แล้ว
ขึ้นไปบนหอคอยของพี่นะพี่หอคอย
พี่ 1,200
ไปนะ
พี่1,200
ขึ้นไปถ่ายก็เป็นรอ on tour แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะอาจารย์เป็นบาร์บี้ด้วย
อาจารย์ไหน
อาจารย์
โอ้โห
ค่ะ ที่บาทอาจารย์น้องหญิงเคยเกิดเป็นบาร์บี้ด้วยอาจารย์จะให้พี่ทำตุ๊กตาบาร์บี้พี่ก็เช็คโรงงานเมืองไทยหมดแล้วนะไม่มี
ได้อะ
อ้าว เรียบร้อย
พี่ยังไม่ได้บินไปเมืองจีนเลย
รายไปแล้ว
มันเกิดเรื่องอะไรเสียก่อน
ตอนแรกจะไปทำบาร์บี้ให้เขาไปแทนของเขาเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อแล้วเรื่องไม่ใช่เรื่องนี้นะคะเรื่องปั้นหุ่นอาจารย์ต้องบอกไว้คนกราบไหว้ มี
ปั้นหุ่นใคร
ปั้นหุ่นอาจารย์ต้องบอกให้คนกราบไหว้
ทั้งสองคนเลยจะให้ตั้งไว้ประดิษฐานไว้ที่นั่น
ให้คนกราบไหว้
อุ้ย
ไปไหน
เกือบขึ้น rank ใหม่อ่ะ อีกรอบนึงขึ้น rank อะไรวะ ต่อจาก rank บอล
อยู่ใช่ไหม
แรงโกมั้งกูไม่รู้อะ
เออ
ถ้ามันสีทองทองมันก็คือแรงโกแหละ
แล้วน้องเอไม่เชื่อเพราะว่าเขาบอกน้องเอ
แคนแบงคอก
น้องเอรับบัญชามาจากสวรรค์ให้ปั้นหุ่นของอาจารย์แต่คนจ่ายตังค์คือพี่ ค่ะ
มีคน
แต่ไม่นั้นพี่จ่ายเงินอีกเป็นแสน
เล่นบนน้ำมาเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ ปั้นมาแล้วด้วย
ว้าวในที่สุดกูก็ชนะสักที
ไม่เหมือนมากก็ให้อม
มีรูปไหมขอดูหน่อย
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันครับผม
มาป่าเดียวดายก็เล่นได้
เอาได้งั้นหมาป่าเดียวดาย
ได้ค่ะ
เลือกดิ
เดี๋ยวติดต่อน้องเอ
เพราะว่าโยอยากเล่นมานานแล้วเพราะว่า โยอะ ไม่เคยเล่นเท่าไหร่อ่ะโยไม่ค่อยเคยเล่น
เดี๋ยวค่ะขอน้องเอก่อน
รอบนี้เล่นหมาป่าเดียวดายนะครับ
ชนะแต่ว่าโยเคยชนะประมาณ10 ล้านรอบอะ
นี่เหรอ นี่เหรอหมาป่าเดียวดาย
ใช่
สิ่งที่พี่หายจากแค่พี่อย่าว่าแต่รักษามะเร็งเลยนะคะแค่พี่ปวดหัวตัวร้อนอาจารย์ยัง
โยเคยชนะประมาณ 10 ล้านรอบอะ เขาเลือก
ไปตรงนั้น
ตืดตืดตืดให้พี่ไม่หายเลยเจ้าท่านพ่อ
โอ้โหไม่ถนัด
พาราเซตามอลกับท่านแม่ซาร่าหรอกพี่หายจากตรงนี้พี่ทำบุญแค่20 บาทพี่ก็หายเพราะว่าไม่ต้องหมดเวลา
แต่พี่ก็ให้เขาอยู่กับพี่ทั้งหมดกี่เดือน
คนจริงคนปลอมเนี่ย
เกือบ6 เดือนค่ะ
ไม่รู้
อุ้ยโหจริงจริง
กว่าถ้าพี่รวมถ้าพี่
จริง จริงจริง
ค่ะถ้ารวมหนังอีกต้องมากกว่า
3 ปี
โอ้ย พี่ตายเลย
ค่ะเพราะหนังเราอยาก
หนังอะไร
หนังสั้นค่ะ
คนจริงคนจริง ระวังไออีกคนนึงอ่ะ
น้องหญิง
อีกคนนึงอยู่ไหน
เออ
กูก็คนจริงเว้ย
เอาใจเย็นๆไปหลังดู
ไงล่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
โทรน้องโทรหาน้อง
เมื่อกี้ตั้งไอ้วอลตบหน้าเลยน่ะตั้งไอ้วอลต่อหน้า
อันนี้ใครเลือกปืนเหรอ
อันนี้เขาหรือเปล่า
อุ้ย
เขาเลือกที่สองรอบ
โอ้ย ตายอีกแล้ว
โอ้แตก
พี่ไม่เล่นแล้ว ยากมากคนจริงน่ะ
โยโม ใกล้กันอีกแล้ว อ่ะ เวลา
ยัง
โอ้ยยังไม่ยังถนัดปืนนี้
อะไร
ยังถนัดปืนนี้แต่ว่ามันมีสองคนไงอีกคนเดียวนี่แหละ คนจริงนะก็ทำอะไร
หมาป่าเดียวดายนี่แบบ
มันเล่น
แย่จัด
โอ้แตก
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ โหมด ไต่ rank จัดอันดับนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม bye bye ไปแล้วครับผม